ภาพนี้เป็นภาพความทรงจำให้กับถุงเงินเจ้าแมวอ้วนนะคะทุกคน ถุงเงินได้จากไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม ช่วงเวลาตอนไหนป้าสอนก็ไม่รู้กลับมาจากทำงาน มีคนแจ้งว่าถุงเงินถูกรถชน แล้วก็ป้าสอนก็มาเห็นถุงเงินนอนอยู่ด้วย มีคนเมตตาเอาถุงเงินมาส่งที่บ้าน วันนี้เป็นวันดี เป็นวันคริสต์มาส เป็นวันที่ทุกคนกำลังเฉลิมฉลองและมีความสุข แต่ว่าป้าสอนกลับบ้านมาก็มีความเศร้ากับเจ้าถุงเงินเจ้าแมวอ้วนนิดหน่อยค่ะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถึงเวลาที่ถุงเงินต้องไปเกิดภพภูมิใหม่แล้วก็ขอให้ไปเกิดเป็นสิ่งดีๆที่ถุงเงินปรารถนานะคะ ถุงเงินเกิดมาชาตินี้ก็คือเป็นแค่เจ้าแมวอ้วนให้ป้าสอน ป้าสอนขอฝากภาพน่ารักน่ารักของถุงเงินให้ทุกคนได้ชมช่วงเวลาดีๆที่ได้อยู่ด้วยกัน ในความซนของค่อนข้างที่จะทำใจลำบากนะคะ ขอโทษกับทุกคนด้วยนะคะ ที่ป้าสอนพูดไปก็อาจจะกระตุกแล้วก็เสียงค่อนข้างสั่นเครือเนาะ ก็เป็นอารมณ์ของความคิดถึงและอาลัยเจ้าถุงเงินเนาะ
แซ่บบ่แซ่บเลียปากเลียคอทำความสะอาดละแซ่บอิ่มแล้วแต่เพิ่นนั่นอิ่มแล้วพี่น้องทำความสะอาดเบิด แซ่บอาบน้ำอาบท่าแล้วยามยามอาบน้ำอาบท่าก็จะออกไปรอเมื่อยจักหน่อยก็จะออกไปรอไปเลาะ แล้วก็จะไปเรียกหาหมู่หาเพื่อนแล้วก็หายไปทั้งคืน วนเข้าไปวนวนหมุนหมุนวนวนหมุน วนวนหมุนหมุนวนวนกันเข้าไป สะอาดเอี่ยมอ่องแล้วตรงนั้นน่ะ สะอาดพี่น้องเอ้ยจะไปอาบน้ำอาบท่าแล้วถุงเงิน น่ะน่ะ อืมเช็ดเช็ดล้างล้างอืม อาบมันเข้าไปตรงนั้น มันเป็นจังไดเนาะตรงนั้นคือมันเลอะคักเลอะบ่ อีหยังก็ติดเพิ่นแท้พี่น้อง อีหยังติดถุงเงินยุงบ่ฮะ ยุงเหรอถุงเงิน
เป็นภาพความทรงจำนะคะ ที่ถุงเงินมอบความน่ารักไว้ให้นะคะ ถึงว่าจะจากไปแล้วก็ ทิ้งความน่ารักความสดใสไว้ให้กับทุกคนได้ชม ฝากทุกคนนะคะ ส่งแรงใจนะคะ อธิษฐานให้ถุงเงินไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ป้าสอนกับ ถุงเงินเสมอมาค่ะ ต่อไปนี้ก็คงจะไม่มีเจ้าแมวอ้วนอยู่เป็นเพื่อนป้าสอนอีกแล้วก็คงจะเหงาๆนิดนึงเนาะทุกคน ก็ต่อไปนี้ในคลิปของป้าสอนก็คง ไม่มีถุงเงินเป็นส่วนหนึ่งในคลิปแล้ว แต่ก็ แต่ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ จะคอยให้กำลังใจป้าสอนอยู่เสมอไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ป้าสอนนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณเจ้า แมวอ้วนนะคะ ถุงเงินนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนป้าสอนมานะคะ ตลอดอายุก็คือจะประมาณหนึ่งขวบนะคะ ก็ความน่ารักสดใสเนาะ ก็ทำให้เรายิ้มได้แล้วก็ เฮฮาปาร์ตี้นะคะ ได้แกล้งได้สนุกหยอกล้อกันไปเนาะ ต่อไปนี้ก็คงไม่มีแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ป้าสอนก็จะเข้มแข็งแล้วก็สู้ต่อไปแล้วก็ทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ชมนะคะ ถุงเงินก็ยังอยู่ในความทรงจำของ เราต่อไปนะคะ ความน่ารักของถุงเงินก็จะอยู่ คู่กับคลิปของป้าสอนต่อไปเนาะ มีภาพถุงเงินที่ยังพอเก็บไว้ก็จะเอามาให้ทุกคนได้ชมให้หายคิดถึงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนที่มอบให้ป้าสอนจริงๆค่ะ สู้ๆเนาะ
หืม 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 อุ้ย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  ใครอ้วนเนี่ย หืม อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย หืม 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 หืมหืมหืม อือหือหือหือ ดูหน้าสิ ดูหน้าคนนี้ หืม ดูหน้าแมวดิ ไหนหน้าแมวเป็นยังไงหน้าแมว แมวหน้าบาก โอ้ยแมวหน้าบาก